สวัสดีครับ พี่น้อง นางรองพอได้เล็มครับ พบกับผม โทนสายเสียบนักล่าสายฮาครับ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ ที่สิบเจ็ด ปีหกสี่ครับพี่น้องวันนี้ก็ จะพาไปดู รอบดักกบครับ พาหนูดักไว้พาหนูดักเนดับแนวครับพาหนูดับแนวเขาดักไว้แต่ว่า ตอนดักไม่ได้มามาดักหรอกครับ สื่อสารกันคนคนละภาษาพูดกันไม่รู้เรื่อง ก็เลยคนหนึ่งรออยู่บ้านก็ไอ้ คนหนึ่งหนีมาดัก เดี๋ยวจะตามไปดูเนาะพี่น้องเนาะว่าเออจะกี่ได้ตัวไหมวันนี้ เดี๋ยวไปดูกันพี่น้อง ครับ นี่ครับชมหน้า เส้นหนูดับแนวครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่า
เตรียมของก่อน
จะมีตัวมีผลงานให้เรา ชมไหมวันนี้ บรรยากาศยามเช้าพี่น้องเลย โอ้ย อากาศกำลังดีเลยนางรองบ้านเอง ตะวันก็ใกล้จะขึ้น ทั้งนุ่นหนาวไหมพี่น้อง คอมเมนต์มาบอกดาเด้อ ทั้งนี้อากาศเย็นๆกำลังพอดีเลยพี่น้องเอ้ย ครับตอนนี้ก็ ยามมาได้สองอันครับ
สามตัวพี่น้อง
เห็นเห็นอยู่ครับสามตัวแต่ไม่ใหญ่หรอกครับพี่น้อง แต่ว่า พานหนูบอกว่าดักไปหลายอยู่ครับ
เดี๋ยวก็อยู่ในทุ่งนู่นอีก
ก็ ครับเดี๋ยวก็ ติดตามครับว่า จบจะได้จะกี่แต้มครับผม นี่เดี๋ยวพี่น้อง รอบสิ่งเขา
ก่อนก่อนกี่ตัว
นั่นมีตัวอยู่ทางไหนนั่นเด็ดโดดยอบยอบอยู่นั่น
โอ้ตัวหนึ่ง
เฮ้ย เขาท่าเด้นี่
หนักก่อนเลย
ใครสนใจรอบสิ่งติดต่อพานหนูได้เด้อ นี่คือของเขาอยู่เองนี่ นี่เด้พี่น้องเขาเร็วเขาเร็ว
นี่นี่
นี่นี่นี่สามตัวเลยนี่โอ้เป็นไงชมหนา พานหนูรับแนวด้วยนี่ เป็นไงรู้จักยัง
เดี๋ยวไปดูอีกพี่น้อง
เฮ้ยติดตามกับผม ครับก็มาสรุปผลงานครับ ลอบซิ่งเซียนหนูดับแนวครับผม
สิบห้าลูกครับ
ผลงานเป็นไงครับเซียนหนูครับผม
สองลูกไม่ติด <laughs> สามลูก อันนี้ตัวหนึ่งครับ
โอเค
อันนี้เขาสามตัว อันนี้ตัวหนึ่ง อันนี้สองตัวพอได้อยู่ครับงามๆอยู่ อันนี้ก็สามตัวงามๆครับ อันนี้กี่ตัวนี่ อันนี้ห้าตัวครับนี่
โอ้ อันนี้สุดยอดครับผมนี่ห้าตัวเลยเขาท่าด้วยนี่
กินเหยื่อหลายตายอยู่ อันนี้มีตัวใหญ่ตัวหนึ่งครับ
โอ
สามตัว้ โอ้อันนี้กินหลายตายคือกัน อันนี้สี่ตัวครับ
ครับ นี่แหละครับ ผลงานของ
อันนี้ก็สี่ตัว อันนี้สอง
พานหนูดับแนวครับ
อันนี้ตัวหนึ่ง
ไม่ใช่ธรรมดาเลยครับนี่
มีติดสี่ลูกครับ
โอ้ไม่ใช่ธรรมดาครับ
ติดสิบเอ็ดลูก
ฉายานี่ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยครับ แจ่มของเขาจริงๆครับ ฝากผลงานได้ครับ ยังไงก็ กดติดตามได้ครับผม
ฝากช่องด้วยครับ
ครับ แล้วก็เราจะมีการหากินแบบแปลกๆมาให้พี่น้องได้ชมได้ดูกันเรื่อยๆครับผม
ทีมงานพอได้เล็ม
ยังไงก็ฝากผลงานต่อไปได้ครับผม สวัสดีครับ